น้อมกราบนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โดยมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ท่านพระอริยบุคคลทุกท่าน โดยมีท่านพี่ใหญ่ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์ และองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นที่สุดครับ กับผมนายดนัยเตชะรัตนรหัสพระอริยะ 66-05-149 อาชีพเป็นพ่อค้า เป็นชาวสวน เป็นชาวนา ได้เข้าห้องฝึกย่อยวันพุธที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ครูผู้ฝึกชื่อครูจิ๋มบงกฎ ครูพี่เลี้ยง ชื่อครูทิพย์เพ็ญศิริ วันที่กับผมได้พระโสดาบัน คือวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เวลา 10:16 น.สาเหตุที่ผมได้เข้ามาในกลุ่มนี้ ผมได้ดู YouTube ฟังเทศน์ฟังธรรมขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แล้วเกิดศรัทธาอย่างจับใจ ชอบจริตท่าน แค่ได้ยินเสียงท่าน ผมก็รู้สึกชอบอย่างบอกไม่ถูก ธรรมะของท่านได้ฟังแล้ว เหมือนกับเราได้อธิษฐานไว้ว่า อยากเจอครูบาอาจารย์ ที่เราฟังแล้วเราชอบ ถูกจริตกับเรา เราจะค้นหาและติดตามท่าน ผมเลยกดเข้ากลุ่มองค์หลวงพ่อทุกกลุ่มที่เกี่ยวกับองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แล้วไปเจอเฟซคุณยุพยงรัตนเจริญ ก็กดเลื่อนลงมาเจอที่คำว่าเพิ่มเติม ก็ไปเจอข้อความที่ว่าฝึกเป็นพระโสดาบัน ผมก็มีความสนใจเป็นต้นทุนอยู่แล้ว เพราะที่ไปฝึกมารู้สึกว่าเหมือนเรายังไม่ถึงแก่น ขอลองเข้ามาในกลุ่ม ก็มีลิงก์ของอาจารย์ดร.โรจน์ขึ้นมา ผมก็ลองกดเข้าไปดู แต่ก็เหมือนมีอุปสรรคทำให้ตัวของผมนั้นกดเข้าไม่ได้ ผมก็เลยไม่เข้าไป เพราะอาจจะคิดว่ายังไม่ถึงเวลา แต่หลังจากที่ผมไปปฏิบัติธรรมมากลับมานั้น นึกยังไงไม่รู้ ลองกดเข้าไปดูอีกครั้ง คราวนี้กดเข้าได้เลย การฝึกอยู่กับคุณครูจิ๋มบงกฎนั้น คุณครู take care ดีมากครับ ผมปลื้มคุณครูมาก คุณครูนิสัยดีมาก พูดเพราะ แนะนำดีมาก ผมส่งการบ้านครูทุกวัน ช่วงแรกที่ฝึก เจ้ากรรมนายเวรเข้าฝันบ้างมาทดสอบบ้าง แล้วแต่จะมาครับ แต่ที่หนักมีวันหนึ่งผมกินส้มตำปูปลาร้า ตกกลางคืน ถ่ายท้องจนถึงช่วงตีสี่ เล่นเอาผมนี้ต้องลุกขึ้นมา บ้านหมุนหัวหมุน จะตายให้ได้ อ้วกอาเจียน แล้วก็ถ่ายท้องพร้อมกันทีเดียว ผมตัดสินใจว่าถ้าจะตายก็ให้มันตายไป ถ้าตายก็ขอให้ไปพระนิพพานครับ การฝึกของผมนั้น หลังจากนั้นผมก็แผ่เมตตาตลอดขอขมาทุกครั้ง ที่เราเคยทำผิดพลาดไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว ลูกขอยอมรับผิดก็ได้จากคำแนะนำจากคุณครูครับ จนทำให้การฝึกต่อไปนั้น เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ผมก็เร่งตัวเอง ทำให้ตัวเองหงุดหงิด จนคิดว่าต้องใช้สายกลาง แบบไม่เครียด ผมก็เลยปล่อยวาง ช่วงที่ปล่อยวางนั้นนะครับ ผมได้พระโสดาบัน ครับ